ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้หัวหงอกติดดิน มาเยี่ยมมายาม
มา มา
ไอ้จ้อยทั่วไทยเนาะ ฉายาเพิ่น สวัสดี อ้ายเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวเนี่ย
มาเลี้ยงแพะ
บ่พ้อกันโดน เลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
เป็นเด็กเลี้ยงแพะแล้วติ
เป็นเด็กเลี้ยงแพะ
อ้าว บ่เป็นเด็กเลี้ยงแกะเนาะ
บ่มีแกะ
สบายดีเนาะอ้ายเนาะ อากาศเย็นดีมื้อเนี่ย ยามมื้อแลง 4 โมงแลงล่ะ
ครับผม
อ๋อ เลี้ยงแพะ มีแพะหลายแม่บ่ล่ะอ้าย
ประมาณเกือบ 40 แม่ครับ
40 แม่แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ เลี้ยงหลาย โอ้ เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งเนาะอ้ายเนาะ
ปล่อยทุ่ง
แบบสบาย เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะ
ครับ
ใส่ไปเบิ่งแพะเฮาดู มันเป็นแพะจังใด โตจังใดแพะ มีเขาใต้คางเขาเอิ้นแพะแม่นบ่
แพะ
โอ้ นั่นนะแพะเนาะ อ้าว คางแพะเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งกันดู อ้ายเอิ้นแพะว่าจังใด
เอิ้นมา มาซื่อๆ
อ้าว แพะชื่อมาบ่
บ่
อ๋อ เตี้ย อ้าว
มาที่กลับบ้านกะ
เอิ้นไทยหรือเอิ้นลาว
เอิ้นลาวนี่แหละ
เอิ้นลาวเนี่ย มา มาเนาะ อันนี้กลับบ้านเริ่มอิ่มแล้วเนาะ
คันที่กลับบ้านก็ไปก็ไปเลยเด้
เตี้ย ไปเลยเนาะ อ้าว คิด เขาได้เวลาเขาจะกลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม อ้าว ถามกันจักหน่อยนะ เป็นความรู้นะครับ อ้าว เป็นความรู้ผู้ใด หาผู้ใดเพิ่นอยากเลี้ยงแพะนะ อ้าว
ดีครับ ดีดี
เนี่ย
มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
เป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ครับ โตเร็วขยายพันธุ์เร็ว
เนาะ เอาสิ ถ้าอยากกินเลี้ยงแพะเนี่ย ยังผู้เกษียณแล้วก็มาเลี้ยงได้ บ่ต้องคนหนุ่มแล้วเนาะ
เลี้ยงได้ทุกชนชั้น ถ้าใจรัก
โอ้ โอ้ เตี้ย ใจรักแล้วเป็นยังไง
ครับ
ทำเลเป็นยังไง บอกวิธีเลือกทำเลนะ
ทำเลก็คือให้ห่างไกลชุมชนสักหน่อย
อ๋อ เพราะว่าขี้เยี่ยวเขาก็ต้องเหม็นละ
มันจะได้ไม่ส่งกลิ่นเหม็นหนึ่ง ไม่ร้องให้ชาวบ้านเขารำคาญหู
โอ้
ครับ นี่คือตัวปัญหา
สุนงสุนัขรบกวนก็บ่ต้องมีละเพราะมันแพ้กันละเนาะ
แม่น อีกจักหน่อยหมาชาวบ้านมากัดเดี๋ยวก็จะเถียงกัน ด่ากันผิดกันอีก
อ๋อ อยู่ทุ่งอยู่ท่าบ้านเฮาเลยละ นำโนนนำไอ้สวนเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ
เป็นสัตว์เศรษฐกิจ แล้วช่องทางตลาดเป็นยังไง
โอ้ ดีครับ
อ้าว ดี เอา เดี๋ยวไปเบิ่ง
ราคานี่ ช่วงนี้ขาดแคลนเลยครับ แต่ว่ามาสะดุดนิดนึงแต่โควิดนี่แหละ แต่ก็คือที่บ่มีผลกระทบหลายดอก
อ๋อ แต่ยังส่งออกได้สบายอยู่
ก็ส่งออกเรื่อยๆครับ
เป็นอาหารฮ่องเต้อยู่บ่
เป็นอาหารฮ่องเต้
ฮ่องเต้
ยำหำแบ้ ยำหำแบ้เนี่ย
<laughs> อ้าว ว่ากันจังซี่ล่ะ แบบพื้นบ้านเฮาเนาะ
บ่เห็นเรื่องอัน
เออ
เฒ่านักมวยซื้ออย่างไรฮะ
อ๋อ ไอ้จ้อยทั่วไทย ถามเนี่ย แพะที่เฮาสมควรเลี้ยงนี่พันธุ์ใดครับ ที่เลี้ยงปล่อยทุ่งแบบบ้านเฮาเลี้ยงง่ายๆเนี่ย ทนต่อโรค ทนทานต่อโรคที่สิแนะนำกันเนี่ยครับ
ก็ถ้าเป็นเกษตรกรมือใหม่ บ่ทันอยากให้ซื้อของแพงเลี้ยงปานใด เพราะว่า
ครับ
เฮายังบ่มีประสบการณ์
มือสมัครเล่นเนาะ
มือสมัครเล่นเนี่ยก็เลี้ยงแองโกลูกพันๆ ลูกผสมไปก่อน
ครับ
ถ้าเฮามาเล่นพวกบอเลือดร้อย ตัวหนึ่ง3-4 หมื่นไปหาแสนกว่านี่ถ้ามันตายเนี่ยมันจะ ผัวเมียจะกินข้าวบ่แซ่บ
อ๋อก็ต้องศึกษาเนาะผู้ใดจะเลี้ยงก็ต้องศึกษาว่าพันธุ์แองโกเป็นยังไงพันธุ์บ่อเป็นยังไงเนาะครับผมถ้าแต่เขาเรียกลูกผสมมันมีข้อดีข้อเสียของแต่ละสายพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
เอาลูกครึ่งเลี้ยงลูกครึ่งก่อนไทยฝรั่งก่อนเนาะ
แม่นครับ
เอาจังซี่ก่อนใส่อายเลี้ยงพันธุ์หยังอยู่เดียวเนี่ยใส่ไปเบิ่งใกล้ๆดู
นี่ก็มี
สายพันธุ์บอยกตัวอย่างพันธุ์บอ
พันธุ์บออย่างตัวผู้ใหญ่
เนี่ยตัวผู้ใหญ่นี่คอแดงๆน้ำตาลนี่เนาะ
แม่นครับ
เป็นพันธุ์บอลักษณะนี้ละโอ้คุมฝูงเอาค้างแพ้อีหลีเอา
เจ้าเพชรเจ้าเพชร
เจ้าเพชรได้เตี่ยนี่เขาเฮ็ดหยังเนี่ยเขาเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย แสดงความเป็นจ่าฝูง
เขาดมดาก เขาเมีย
โอเคครับครับ
ประมาณน่าจะเกินครับนี่
อ๋อ
เลือดสูงครับเนี่ย
นี่เลือดเริ่มสูงกันมาแล้วเนาะ
เนี่ย
อ๋อเลือดสูงของพันธุ์บ่อละลูกครับเกิน50%แล้ว
นี่จังที่ลูกผสมเนี่ยพวกแองโกธรรมดาครับนี่ลูกแดง
อ๋อแดงๆลายๆเนี่ยนะ
ครับ
เขาเอื้อนพันธุ์ลูกผสมเนาะอ๋อกันนี่นะ ครับโอ้แพะนี่ เอาแพะที่เฮาจี ให้เขาผสมพันธุ์นี่แพะสาวนี่อายุจักเดือนครับ ทั่วไป อายุเขา
อยากให้ดีแท้ก็ประมาณ7 เดือนขึ้นไป
7 เดือนขึ้นเนาะเริ่มเป็นสัตว์เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วเนาะ
ความสมบูรณ์ของแพะมันจัง
ครับ
บ่น้อยจนเกินไป
ถ้าเขาเลี้ยงแบบมือสมัครเล่นเขาควรจะเริ่มจากจักแม่ครับ
ถ้าเลี้ยง ให้มันเป็นเชิงธุรกิจ
ครับ
เชิงพาณิชย์
พอมีรายได้เนี่ย
พอมีรายได้จุนเจือครอบครัว
ครับ
จาก10แม่ขึ้น
ต่อหนึ่งคนเนาะ
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งครอบครัวเพื่อเบิ่งความพร้อมของเขาก่อน
ว่าเขาที่เฮ็ดไหวบ่
10แม่บ่เกิน15เนาะ
บ่เกิน15
อ้าวลองเบิ่ง
กำลังพอดีครับ
พอพันจักตัวหนึ่งพอบ่
พอพัน
แม่
พอ
คุ้มฝูงเนาะ
ครับ
15 ต่อ 1นี่กำลังสวยแล้วเนาะ
สวยครับถ้าคุ้มหมด30 35พอพันขาอ่อนตาย
อ๋ออ๋อโอ้ <laughs> ว่าเอาเรื่องจริงนะนี่กระดาษขาอ่อนเลย
ล้วนเลยละ
อ๋อโอ้ตัวนั้นสวยเนาะนั่นน่ะ
ตัวนั้นลูกลอยครับ
ลูกลอยบอเลยติ
ครับ
โอ้สวยสวยลักษณะดี
ยืนเฮียงกันลูกลอยทั้งคู่เลยนี่
อ๋อพออ๋อนี่ลูกลอยเนาะ
ครับ
ครับผม
โอ้ธรรมดานั่น
แพะมีนมจากเต้าสีเต้าครึ่งว่าบ่
แพะมีนมเต้าเดียวเอ้ยสองเต้า
<laughs> โอ้ยอย่ามาออกข้อสอบกัน
แต่ว่ามีติงสองติงบางตัวบางตัวก็มีติงเดียว บางตัวก็สองหัว
ธรรมดานั่นแถมงัวนมมีฟันบนกี่ซี่วะดิ <laughs> ถามกันยังซี่มันบอก
แพะ แพะเป็นสัตว์สี่กระเพาะเหมือนกันกับวัวควาย
เอาซี่เนาะ
จะมีฟัน8ซี่
อ๋อ ฟันบนหรือฟันล่าง
ฟันล่าง
ฟันล่าง
ฟันบนไม่มี
<laughs> มีฟันบน อ๋อ
มันบ่แม่นม้า
ครับผม เขาออกลูกได้ส่วนมากจักโตครับผม
มันถ้าแพะสาวส่วนมากจะออกเดี่ยว
ออกเดี่ยว
สองก็มีส่วนน้อย
อ๋อ ส่วนน้อยเนาะ
แต่ว่าคันท้องสองส่วนมากที่ออกสอง
ออกสามล่ะ ออกสี่ล่ะ
สาม สี่ ห้ามี
โอ้ ยังมีเถอะเนาะ ลำบากเจ้าของ
ลำบากคือ
ลำบากทุกอย่าง
ต้องไปหาซื้อนมมาป้อน เบิ่งบ่ทั่วถึง อ๋อ เดี๋ยวก็ตาย
นี่เกี่ยวกับสายพันธุ์บ่ครับผม มีส่วนบ่ สายเลือดสายพันธุ์การออกหลายๆ ตัวเนี่ย
สายพันธุ์ออกหลายๆ ตัวนี่ มาคิดเบิ่งแล้วถามว่าเกี่ยวบ่
เออ
มันไม่น่าเกี่ยว เพราะว่าบางทีเขาบอกว่าบ่ไม่ออกลูกสามตัว บางคนออกสี่พุ้นน่ะ
เออ
แองโกหมู่นี่ แองโกลูกพานลูกผสมเนี่ย บางทีท้องใหญ่ๆ ออกสามก็มี ออกสี่ก็มี
ครับ
บางทีก็ออกตัวเดียว
ครับ
เอาแน่นอนบ่ได้แล้วแต่ก็ที่เอิ้นว่าจังใดเลย
ครับ
คือแล้วแต่ความสมบูรณ์ของมัน
ครับ ครับ บอกบ่ได้เนาะ
แล้วแต่ไข่ตกหรือว่ามัน
ครับ ครับ จังหวะ
จังหวะมันของ
ครับ อ๋อ อาหารหลักเขาคือ เขาชอบพวกใบไม้เนาะ
ถ้าแพะ
เออ
ถ้าเป็นแพะ แพะจะกิน
อ๋อ
จะกินประเภทใบไม้นี่เกิน 70 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ มักใบไม้เนาะ
แต่ว่าแกะนี่ที่กินหญ้า 70 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ แพะ
มันต่างกัน แพะกับแกะ
แพะมักปีนป่ายกิน
กินพวกใบไม้
อ๋อ
มากกว่าหญ้า
บ้านเฮาก็ผักกระถินล่ะเนาะ
กระถิน
กระถินริมรั้วนี่ โอ้ มักดีแท้
เป็นวัตถุดิบ แถวบ้านเฮามันหาง่ายคือ
โอ้ เกิดทั่วไป
เกิดทั่วไปแล้ว
นี่ก็มีแต่ป่ากระถินทั้งนั้น
แถวบ้านเฮาเขาบ่หวงกันเฮา
แฮงฟันแฮงแตกเนาะ
แม่น แล้วก็โปรตีนมันสูง
ครับ เป็นไม้ใช้สอย โปรตีนสูง
แล้วก็เลี้ยงอ้วนเร็ว
อ้วนเร็วเนาะ
อ้วนเร็ว
อาหารหลักเลย
จำหน่ายได้เร็ว
ครับ
ถ้าเลี้ยงดีๆก็ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือนก็ขายได้แล้ว
ครับ
15 18 โลนี่ขายได้แล้ว
ครับผม โอ้ ผมฮู้แล้ว แต่ก่อนเพิ่นเป็นหยังเอิ้นป่าแพะ ท้าวเอ้ย ไปพุ้นละเฮา ไปฟากป่าแพะ ผมเข้าใจแล้ว ป่าแพะคือป่าละเมาะที่แพะมันมักกินนะเนาะ เป็นจังซี่แหละเนาะ
<laughs>
โอ้ย ท้าวเอ้ย ไปป่าแพะว่าจังซี่ดิ โอ้ เข้าใจแล้ว เข้าใจซะ ใช้ไปเบิ่งป่าแพะกันดูเฮา โอ้ นี่เขาป่าแพะแล้วบานเนี่ย
ป่าละเมาะ ป่าละเมาะ
<laughs> ป่าแพะ พูน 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 กินลุบลับลุบลับ โอ้ย เป็นตาม่วน เออ โอ้ มีความสุขนะอ้ายเนาะ
ครับ มีความสุขอยู่กับสัตว์อะ มันจังใดที่ว่าจังใดล่ะ คือ มันมีผลตอบรับ เฮาเอาใจใส่มันก็ใหญ่เร็ว ได้ขายเร็ว
เอา
ครับ
ครับ
บ่มีหยังมากมาย
โอ้
บ่ค่อยจุกจิก
ดีใจหลายที่ช่องหัวหงอกได้มาพ้ออ้าย คนมีประสบการณ์คลุกคลีอยู่ในอำเภอสูงเนินครับ ตำบลบะเกือไม้บ้านเฮานี่ล่ะ เราเป็นคนตัวตั้งตัวตีคนแรกก็ว่าได้ที่เลี้ยงแพะนะครับ ที่ได้ยินข่าวเพิ่นอ้ายก็สามารถเป็นคนกว้างขวางหาตลาดได้ดีครับ
รับซื้อทั่วประเทศ
รับซื้ออีกพร้อม แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนเนาะ ทุกอย่างครับ มีแม่พันธุ์ให้
ครับ มีประสบการณ์ เออ
ครับ เอา ราคาย่อม
มาศึกษาเอา
ครับ
เดี๋ยวมื้อหลังเฮาจะไปถ่ายวิธีการเลี้ยง ถ่ายแนะนำวิธีการเลี้ยง แนะนำวิธีทำคอกอีกขั้นตอน มื้อนี้เฮามาคุยกันแบบผู้ใดอยากสิเลี้ยงก่อนเนาะ อ้าว อ้ายจอยทั่วไทย ฝากเบอร์โทรจักหน้อย หาได้พี่น้องเฮาได้มาโทรสอบถามกัน มาเบิ่งวิธีการหรือศึกษา เจอปัญหาหยังก็ได้สอบถามกันเล็กๆน้อย
ๆ เบอร์โทรก็ 089
ครับ
8480653
ครับผม
จอยทั่วไทย
โอ้ ครับ
<laughs>
ฝากขอบคุณหลายๆ ครับ ก็เป็นสิ่งดีๆ เนาะ
ครับผม
จังไดก็ถือโอกาสขอบคุณ แล้วก็ได้ให้แชร์ประสบการณ์ ได้ให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับเห็นกันเนาะ
ครับผม
ว่ามีอาชีพเลี้ยงแพะ มีคนประสบความสำเร็จกัน ได้ทดลองเฮ็ดแล้ว
อยู่ได้
โอ้
สามารถเลี้ยงครอบครัว
อ้ายจอยทั่วไทยเนาะ
ครับผม
ครับผม เราคลุกคลี เรามีประสบการณ์หลาย หัวหงอกติดดินก็คือฮอดแล้วมาสอบถามว่ามันเป็นจังได อ้าว เราก็ว่าดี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  เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ อ้ายจอยทั่วไทยฝากไว้ครับผม
ครับ
คนอำเภอสูงเนินโคราชครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ